สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน เปิดรายชื่อ 14 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี จะพบกับทีมชาติไทย รอบแรกในวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 เวลา 18.00 น.หรือ 6 โมงเย็นนะครับ แข่งที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยทั้งสองทีมพบกัน 3 ครั้งล่าสุดในรายการ VNL ไทยแพ้ทั้ง 3 นัด 6 มิถุนายน 2019 ไทยแพ้ 0-3 6 มิถุนายน 2021 ไทยแพ้ 1-3 และ 14 กรกฎาคม 2022 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายไทยแพ้ 1-3 อีกทั้งในขณะนี้ ฟอร์มการเล่นของตุรกียังร้อนแรงโดยเฉพาะ 3 เกมล่าสุดได้มีการอุ่นเครื่องกับทีมดังๆ โดยเฉพาะยิ่งอิตาลีแชมป์ VNL ล่าสุด และเซอร์เบียแชมป์โลกล่าสุด ตุรกีกำชัยชนะทั้ง 3 ครั้งดังนี้ 12 กันยา 22 ชนะอิตาลี 3-1 13 กันยา 22 ชนะเซอร์เบีย 3-1 15 กันยา 22 ชนะโปแลนด์ 3-1 ถือได้ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม B รายชื่อนักกีฬาทั้ง 14 ท่านมีดังต่อไปนี้ ตำแหน่งเซตเตอร์มี 2 ท่าน หมายเลข 3 Cansu Özbay อายุ 25 ปี สูง 182 เซนติเมตร ตอนนี้เธออยู่ในอันดับที่ 11 ของวอลเลย์บอล ปีนี้ได้ Best Setter 2 ทัวร์นาเมนต์ คนนี้ชอบเล่นบอล 2 คล้ายๆ ชมพู่พรพันธ์เกิดปราด หมายเลข 12 Elif Şahin เซตเตอร์ อายุ 21 ปี สูง 184 เซนติเมตร opposite มี 2 ท่านนะครับ หมายเลข 99 Ebrar Karakurt อายุ 22 ปี สูง 196 เซนติเมตร คนไทยรู้จักคนนี้ดีนะครับ หัวสีชมพู เกมที่แข่งกับไทยทำได้ถึง 17 คะแนน จุดตบของเธอสูงถึง 325 จุดบล็อก 315 เซนติเมตร ปัจจุบันเล่นอยู่ในอิตาลี หมายเลข 13 Meryem Boz อายุ 34 ปี สูง 190 เซนติเมตร ต่อไปเป็นตำแหน่งหัวเสาหรือบีหลัง Outside Hitter มีด้วยกันทั้งหมด 5 คน หมายเลข 7 Hande Baladın อายุ 25 ปี สูง 190 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยใน VNL เธอทำได้สูงถึง 10 คะแนน หมายเลข 9 Meliha İsmailoğlu อายุ 29 ปี สูง 188 เซนติเมตร หมายเลข 6 Saliha Şahin อายุ 23 ปี สูง 184 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยในรอบ 8 ทีมสุดท้าย VNL เธอทำได้ถึง 10 คะแนน หมายเลข 22 İlkin Aydın อายุ 22 ปี สูง 183 เซนติเมตร หมายเลข 17 เดยา ซิบิกซูลู อายุ 21 ปี สูง 182 เซนติเมตร ต่อไปเป็นตำแหน่งมิดเดิลบล็อกหรือบอลเร็วนำโดย Eda Erdem กัปตันทีม อายุ 35 ปี สูง 188 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยใน VNL เธอทำคะแนนได้สูงถึง 17 คะแนน ปัจจุบันเธออยู่ในอันดับ 5 ในวอลเลย์บอล จุดตบของเธอ 315 จุดบล็อก 302 เซนติเมตร หมายเลข 18 เซล่ากุนเนส อายุ 23 ปี สูง 198 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยเธอก็ทำได้ถึง 14 คะแนน หมายเลข 15 ไอซิน อักโย อายุ 23 ปี สูง 188 เซนติเมตร ตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระมี 2 คน หมายเลข 2 Simge Aköz อายุ 31 ปี สูง 168 เซนติเมตร และคนสุดท้ายหมายเลข 20 Aylin Acar อายุ 27 ปี สูง 172 เซนติเมตร สำหรับหัวหน้าผู้ฝึกสอน จุยวานิ กุยเดตติ เป็นโค้ชชาวอิตาลี ทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีตั้งแต่ปี 2017 ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับโปแลนด์ ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ และโครเอเชีย นัดแรกเราจะพบกับตุรกีในวันที่ 24 กันยายน เวลา 18.00 น.หรือ 6 โมงเย็น ตามเวลาในประเทศไทย ติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint 23 อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องลุงโจ Sports และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ